กราบสวัสดีนะครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับ โก๋ตั้มนะครับ เอารุ่นสยบไพรีพินาศนะครับ ของ ป๋าพยัคฆ์นะฮะ กรันตีนะครับ สมาคม ป๋าพยัคฆ์สมาคมพระเครื่องแห่งประเทศไทยพี่นะกรันตีให้นะครับ รุ่นนี้ครับมาครับเดี๋ยวผมจะแกะยกลังนะครับ รุ่นนี้การันตีเนื้อเงินทั้งหมด4เหรียญครับ มี2พิมพ์นะฮะพิมพ์ละ2เหรียญนะครับ พิมพ์ละ2เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะฮะเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะฮะ ปลุกเสกชัดเจนนะฮะ รุ่นนี้นะฮะ เจ้าพระคุณรุ่งแสงนะฮะเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ปลุกเสกประธานใหญ่นะฮะเป็นเจ้าพระคุณธงชัยนะฮะเป็นประธานใหญ่ปลุกเสกนะครับวาระแรกปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนครับ วาระที่2ปลุกเสกที่วัดไตรมิตรนะฮะอันนี้เป็นรายการแถมยกลังนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงฝังตะกรุดเงินนะครับ เป็นพิมพ์ทรงไข่นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ทรงไข่ครับแถมยกลังนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเงินนะครับ เป็นตะกรุดเงินครับหลังเป็นรูปเสือนะฮะ นะครับ สวยนะฮะเหรียญสวยมากเลยนะครับคมชัดนะฮะบล็อกสวยครับบล็อกคมนะฮะ เป็นรุ่นที่น่าเก็บหากันนะครับรุ่นนี้นะฮะ น่าเก็บหานะครับ เพราะว่า เจ้าพระคุณธงชัยนะฮะเป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญสวยมากครับรุ่นนี้นะฮะ คมนะฮะ เป็น เรียกว่าไงฮะ จะเป็นเหรียญนิยม นะฮะในอนาคตนะเป็นเหรียญนิยมแน่นะครับ เพราะว่าจัดสร้างพิธีชัดเจนนะครับอันนี้เลขโค้ด621นะครับเหรียญนี้นะฮะ พิธีชัดเจนครับการจัดสร้างชัดเจนครับ นายกสมาคมพระเครื่องแห่งประเทศไทยนะการันตีนะครับ ป๋าพยัคฆ์นะครับ รุ่นนี้นะฮะ อนาคตไกลแน่นอนครับอนาคตไกลแน่นอนตอนนี้นะฮะผมก็ปล่อยในลุ้นในราคาไม่แพงนะเป็นรายการลุ้นก็มีฮะ สำหรับเหรียญที่แกะแล้วก็มีนะครับนี่ครับผมจะแกะสดๆตอนนี้เลยนะฮะจะแกะสัก 6-7 เหรียญนะครับ ใครชอบเหรียญไหนก็ทักมาคุยกันได้ครับหรือใครอยากได้รายการลุ้นนะอาจจะได้เนื้อเงินก็ได้นะครับ หรือไม่แน่จะแตกกับผมใน ที่ผมจะแกะนี่ก็ได้นะฮะ <laughs> นะครับสวัสดีนะทุกคนนะที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับมาฮะ นี่นะครับ แกะกันเลยนะฮะสักลุ้นแรกนะลุ้นแรกได้เป็นเนื้ออะไรนะครับมาลุ้นครับ ขอให้เป็นเนื้อเงินสักเหรียญนะโอ้โหนะฮะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ เป็นทรงเสมานะครับเป็นทรงเสมานะครับ นี่นะครับความคมชัดของเหรียญครับ เหรียญทรงคุณค่านะฮะลงยาแดง กนกแดงขอบเขียวนะฮะลงยาจีวรนะครับ ด้านหลังรูปเสือเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขโค้ดกันดีกว่า เลขโค้ด1020ครับเลขสวยนะฮะเลขสวยครับ เหรียญนี้นะฮะเลขสวยนะครับ นะฮะ รุ่นแรกที่เราแกะกันนะครับเดี๋ยวผมจะแกะสัก 6-7 รุ่นแล้วกันนะฮะ สวยนะเนื้อทองแดงครับลงยา3สีนะฮะเหรียญที่1นะครับมาเดี๋ยวผมจะแกะอีกสักหน่อยนะฮะ ใครสนใจก็ ID ไลน์ผมทิ้งไว้ขึ้นไว้หน้าจอนะฮะเบอร์โทรฮะโทรได้นะครับ โทรมาคุยกันได้ครับพ่อค้าใจดีฮะมาครับมาลุ้นที่2มาลุ้นกันดีกว่านะฮะ ลุ้นกันมันๆนะพี่นะ อยากได้เนื้อเงินเก็บไปสักเหรียญนึงเหมือนกันนะพี่นะเพราะแถมยกลังยังไม่ใช่เนื้อเงินเลยครับ โอ้โหนะฮะทรงใสมาครับเหรียญที่2เรานะฮะ เป็นเนื้อทองแดงครับลงยาจีวรนะครับ เหรียญจริงสวยนะคมมากครับกระนกคมนะฮะ รายละเอียดคมครับ ระดับนายกสมาคมการันตีนะฮะตอกหัวเสือนะฮะนี่ฮะข้างๆ นี่นะฮะ เลขโค้ด5363ครับ เลขสวยไปนะฮะ มาครับแกะต่อเลยพี่แกะต่อครับ รุ่นนี้ฮะมาครับมาดูกันว่าจะได้เนื้ออะไรนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามเพจใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงครบเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดนะพี่นะรอได้ชั่วโมงครบ 4,000 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดกันนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะพี่นะเนื้อสัตตะไม่ลงยาครับตอกหัวเสือด้านหน้านะฮะ แขนขวาหลวงพ่อนะครับ เลขโค้ด121นะครับเหรียญนี้นะฮะ121นะครับ สวยนะฮะ คมชัดนะพี่นะเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าอยู่แล้วนะฮะ เจ้าพระคุณลุงแสงเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ปลุกเสกนะฮะ เจ้า พระคุณธงชัยนะเป็นประธานใหญ่ในการปลุกเสกนะครับ วาระแรกที่วัดห้วยด้วนครับวาระที่2นะฮะวัดไตรมิตรนะพี่นะ รู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็มานะพี่นะรุ่นนี้ครับยังไงราคาพุ่งแน่นอนครับรุ่นนี้นะฮะ ระดับนายกสมาคมพระเครื่องการันตีนะพี่นะ เหรียญที่2เป็นเหรียญทรงไข่นะฮะ นั่นจะเป็นเนื้อ ทองทิพย์ผิวรุ้งนะฮะเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับเหรียญนี้นะฮะ สวยครับสวยไปอีกแบบนะพี่นะ สวยไปอีกแบบครับหน้าคมชัดบล็อกสวยฮะ ปลอมได้ยากพี่ ของปลอมได้ยากนะครับ เลขโค้ด8787 <laughs> สวยนะฮะ สวยมากครับเหรียญนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปเหรียญต่อไปกันเลยนะครับ มาฮะลุ้นต่อไปครับ มาแกะกันครับ มาแกะต่อครับ รุ่นที่5นะฮะรุ่นที่5ครับ เนื้อโอ้โหครับเป็นเหรียญทรงไข่นะฮะ เนื้อทองทิพย์ลงยาดำนะฮะมหาอำนาจครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะ สวยๆเลยครับ งดงามนะฮะงดงาม มาดูเลขโค้ดกันดีกว่านะฮะ เลขโค้ด อะไรครับ เลขโค้ด2378นะฮะเลขโค้ด2378ใครสนใจรายการลุ้นรายการที่แกะนะครับ add ID LINE หรือโทรมานะฮะ มีบริการเก็บปลายทางครับโอนเลยค่าจัดส่ง50เก็บปลายทาง80 บาทนะครับ ครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้พี่นะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะฮะ แล้วก็รับอะไรนะพิมพ์บอกผมได้เลยนะครับรับอะไรรับรายการลุ้น นะฮะ ขายราคาไม่แพงพี่นะราคาไม่แพงนะครับ ทักมาคุยกันก่อนได้ครับคุยใต้คอมเมนต์ก่อนได้โอ้โหเป็นไงฮะลุ้นที่2ฮะ กระไหลนาคนะฮะกระไหลนาคนะครับ เป็นกระไหลนาคนะฮะโอ้โหสวยมากครับเหรียญนี้เป็นทรงเสมาครับ สง่างามมากครับเหรียญนี้ เหรียญนี้สง่างามมากครับออกชมพูชมพูนิดๆครับกระไหลนาค เลขโค้ด3805นะฮะ3805นะครับ คมชัดพี่สวยงาม เหรียญทรงคุณค่านะฮะรุ่นนี้นะฮะ น่าเก็บน่าหานะครับราคาไม่แพงพี่ทักมาคุยกันก่อนได้นะฮะ ผมคิดราคาไม่แพงนะครับลุ้นหลักร้อยพี่ร้อย กลางๆนะครับกลางๆไม่แพงเลยฮะ ราคาทักมาคุยกันก่อนครับพ่อค้าใจดีพี่ <laughs> นะมาลุ้นต่อไปนะครับ ลุ้นต่อไปนะฮะ มาแกะกันครับ ครับโอ้โหเป็นเนื้อทรงไข่นะฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนะฮะ สวยนะสวยไปอีกแบบนะครับ สวยไปอีกแบบครับ เลขโค้ด1460การตอกโค้ดนะเขามีทั้งตอกมีทั้งยิงเลเซอร์เลยฮะรุ่นนี้นะ นะครับคาดว่า โรงงานตอกน่าจะไม่ทันนะครับเลยส่งไปเลเซอร์ด้วยนะผมว่านะฮะ มีทั้งตอกทั้งเลเซอร์เลยนะครับ แกะไปทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ6ลุ้นนะฮะ6ลุ้น ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับวันนี้นะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผมครับฝากติดตามด้วยนะครับ